โอเคนะครับ
ดีมาก
เราก็ต้องขอลากันไปด้วยเสียงกรี๊ดเท่านี้นะฮะ
เอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องเข้ารายการ
เข้ารายการ
คือ เราคงก็ไม่ต้องพูดอะไรเลยนะคะเพราะเรารู้เลยว่าวันนี้ปึ๊บยังไม่พอปึ๊บ
ฮะ นี่ เราได้คัดสรรมาแล้วเรียบร้อยนะครับว่าฐานได้หมดแน่นอน นะฮะเราใส่มาแล้วยังเป็นอย่างดีนะครับผม
นี่นะแล้วแฟนคลับคชาเขาน่ารักมากเลยเนี่ยก็ถามว่าทำไมไม่มีป้ายไฟเราเขาบอกว่านี่ไงสระไอทอทหารนอนหนูสีแม่นี่ไทนี่
ครับ เออใช่นี่เขาบอกว่าคอควายชอช้างสลานี่อ่านว่านาวนะฮะ
แล้วแบบ อ่านว่าอะไรเออ เราลูกครึ่งไงภาษาไทยไม่แข็งแรง
เออโอ้แล้วผมจะไปทางไหนแล้ว หน้าก็ไม่ได้ลูกครึ่งเลยนะฮะยังไงต้อนรับต้อนรับนะครับสู่รายการแตกฟองไลฟ์นะครับหนึ่งชั่วโมงอยู่ด้วยกันนะครับสองทุ่มจนถึงสามทุ่มนะครับโดยพี่ไทนี่แล้วก็ผมนะฮะวันนี้รับรองว่าแน่นเอียดแน่นมากๆเลยทีเดียวนะฮะ
แน่น นาวตัวแน่นด้วยวันนี้
ครับผมขอบคุณมากครับพี่นะฮะ โกรธอะไรผมปะเนี่ย
มีมีมีความหลังอยู่หน่อยๆแต่ว่าวันนี้ไม่มีเวลาที่จะมาเมาท์มอยแอบอิจฉาวันนี้เราไม่มีเวลาเมาท์มอยจริงๆเราคงจะต้องอัปเดตชีวิตเราพรุ่งนี้
เออมีความหลัง แอบอิจฉาใช่ไหม ครับผม อ่านะฮะโอเคงั้นชีวิตของไทนี่และนาวติดตามได้พรุ่งนี้
วันพรุ่งนี้ วันนี้นะคะนอกจากคชาเลยนะคะเราก็บอกนะคะเรามีน้องแกรนอ่าแล้วก็กั้งนะคะมาพูดกันถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นใน
ฮะ
The Star สิบสอง
ใช่แล้วนะครับผมกติกาการสมัครก็เปลี่ยนไปด้วยนะครับกรรมการอีกทางรูปแบบรายการเปลี่ยนทุกอย่างนะครับเดี๋ยวติดตามอัปเดตกันอย่างแน่นอนนะจ๊ะ
กรรมการรูปแบบ ใช่แล้ว ถูกต้องนะคะรวมไปถึงนะคะนัทศักดาทรเลยนะคะรับงานหนังเกย์เราเคยอัปเดตกันมาแล้วหน่อยๆตรงนี้เลยนะคะแล้วก็มีเรื่องราวของมีสาวมาบุกบ้าน
เออหนังเกย์ ครับ เออ
ตกอกตกใจกันไปแป๊บหนึ่ง
สาวมาบุกบ้านนี่คือไม่ใช่ในหนังนะครับอันนี้คือชีวิตจริงนะฮะโดนบุกจริงๆนะฮะ
ไม่ใช่ ชีวิตจริงเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตนะคะรวมไปถึงแกงส้มยังไง
ครับ แกงส้มนะครับก็พร้อมลุยงานเต็มที่นะครับกับเทยแฟร์ที่กำลังจะเกิดขึ้นอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับเดี๋ยวมาอัปเดตกันอย่างแน่นอนนะจ๊ะ
ใช่แล้ว ใช่แล้วมากมายก่ายกองเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวพี่หญิงบอกคชาจะมาคุยถึงเรื่องนี้ด้วย
ครับ นี่ไงอัลบั้มของเขา
ซึ่งแฟนคลับเนี่ยยังไม่ได้แบบนี่ที่นั่งอยู่เราได้แอบ
ซึ่งก็อย่างที่ผมบอกก่อนเข้ารายการนะครับอย่าปาอะไรขึ้นมานะครับให้พวกเราทำงานอย่างมีความสุขนะฮะ
เดี๋ยวได้พูดคุยกันเต็มๆแน่นอนเลยนะคะ
ครับผม
ดังนั้นอย่ารอช้าเข้าช่วงแรกของเราเลยค่ะจับข้อตีข่าวค่ะ
และเป็นช่วงเดียวในรายการด้วยครับผมไปฮะ
จับคอตีข่าว